คุณจินดาอยู่เถิดอายุขนาดนี้แล้ว มดลูกแห้งหมดแล้วค่ะ
คุณหมอแรงมาก
คุณแม่ดีใจด้วยนะได้สมาชิกใหม่
กินยาคุมติดต่อกันเป็นปีฉีดยาคุมก็แล้วทำให้เป็นหมันจริงหรือไม่ตอบค่ะ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
Hi สวัสดีค่ะ เรา กลับมาอีกครั้งนะคะกับรายการ S Life นะคะรายการที่ทำให้คุณมีความสุขในการดูแลสุขภาพนั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยเรื่องราวน่าจะเป็นเรื่องราวที่คุณแม่ชอบอีกแล้วคาดหวังว่าตอนนี้ต้องประมาณ 200,000 วิว
โอเค
นะคะถ้าได้สัก500เราก็พอใจเอาจริงๆแล้ว
พอใจแล้วค่ะพอใจแล้วค่ะ
เราคาดหวังไว้ก่อนแต่ว่าความคาดหวังกับความจริงมักจะ
ใกล้เคียงกันค่ะ
แม่500กับ200,000
ใกล้เคียงกันค่ะ
ก็ถือว่าถ้ามีคนดูสัก500ภูมิใจละ
ค่ะ
โพลในวันนี้คุณแม่เป็นเรื่องราวของยาคุม นะวันนี้คุณแม่ต้องให้ความรู้ลูกกอล์ฟแล้วก็คุณผู้ชมนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าความรู้ที่เรามีเนี่ยมันจะถูกหรือเปล่าเราจึงต้องมีคุณหมอ
อืม อืม ใช่
โพลที่เราทำก็คือกินยาคุมติดต่อเป็นปีทำให้เป็นหมันจริงหรือไม่
ไม่แน่ใจนะคะ แต่ถ้ากินนานๆไปอาจจะมีผลต่อการทำให้มีลูกยากขึ้น
คิดว่าไม่จริงนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยเห็นงานวิจัยที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ไม่น่าจริงนะคะ เพราะว่าคิดว่าการทานนานๆจะทำให้มดลูกไม่แข็งแรงมากกว่าค่ะ
ไม่รู้อะครับผมก็ไม่เคยกินมาก่อนครับ
ก่อนจะไปดูโพลถามแม่ดิฉันก่อนค่ะ กินยาคุมติดต่อกันเป็นปีฉีดยาคุมก็แล้วทำให้เป็นหมันจริงหรือไม่ตอบค่ะ
ไม่จริงค่ะไม่จริงค่ะไม่จริงค่ะ ตอบได้ชัดเจนค่ะไม่จริงค่ะ จากประสบการณ์ตัวเองนะคะ
เล่าสิไหนเล่าสิ
คุณแม่มีลูก4 คนนะคะมีลูก3 คน ไล่เรียงกันมาจนกระทั่งมา เว้นช่วงว่าคงจะไม่มีแล้วค่ะ ก็เลยทานยาคุมมา7 ปี นะคะ ฉีดยาคุมอีก5 ปีคิดว่าในวัยนั้นไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าหยุดเถิดได้แล้ว
จำวันบทสนทนาวันนั้นได้ไหมคุณหมอว่าอะไรคุณจินดา
คุณจินดาอยู่เถิดอายุขนาดนี้แล้ว มดลูกแห้งหมดแล้วค่ะ
คุณหมอแรงมาก
อายุตอนนั้น41ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่า
พอหยุดปุ๊บไม่ท้อง
<laughs> ไม่ท้องอยู่3 เดือนค่ะ อุ่นใจแล้วค่ะว่าไม่ต้องกินยาคุมแล้วถูกไหมคะ ปรากฏว่าเดือนที่4คือมันมีโมเมนต์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะคือคุณพ่อ ฝันมาตลอดว่าแกยังมีลูกชายอีกคนหนึ่ง
ขึ้นไว้นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณเพราะคุณพ่อเนี่ยฝันตลอดว่ามีลูกชายอีกคน
ส่วนบุคคลนะคะ ใช่ ใช่ มีลูกชายอีกคน
อาม่าก็
อาม่าก็ฝันตลอดว่าลูกหลานชายมีคน
นี่ก็คิดว่าพ่อไป
ไปมีบ้านเล็ก ก็แอบกังวลคุณหมอออกมาจากห้องบอกคุณแม่ดีใจด้วยนะได้สมาชิกใหม่ คุณแม่ร้องไห้โฮเลยด้วยสภาพที่แบบคือไม่อยากได้แล้ว
ใช่นางร้องไห้
ฟันธงค่ะฟันธงค่ะว่าไม่จริงค่ะ คือ ลูกสาวตะกี้เขาดีใจมากพอรู้พอโทรไปบอกป๊าบอกเนี่ยป๊าก็ดีใจมากทุกคนก็ดีใจรับแต่คนที่ เสียใจคือคุณแม่ละค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนแต่ตอนนี้ happy แล้วตอนนี้ happy แล้ว
happy แล้วเพราะตอนนี้น้องปลื้มนะคะน้องปลื้มอายุ19 ปี
19แล้ว
กำลังจะเข้ามหาลัย
อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงดีกว่าจากคุณแม่แต่เราไปลองดูโพลกันดีกว่าว่าที่เราทำขึ้นเนี่ยจาก3ช่องทางของเรานะ feedback เป็นอย่างไรบ้างไปดูโพลค่ะ อ่ะเราได้เห็นผลโพลไปแล้วเราก็ได้ฟังเรื่องราวจาก ผู้ใช้งานจริงของยาคุมไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้นะเรามาลองฟังคุณหมอบ้างนะครับวันนี้นะคะเราจะมาไขข้อข้องใจกันว่าเอ๊ะยาคุมกำเนิดมีกี่ประเภทมีอันตรายหรือไม่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นเวลานานเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะแล้วก็ข้อดีข้อเสียเอ่ยใดๆนะกินยาคุมกำเนิดเวลาไหนดียาคุมกำเนิดทำให้มดลูกแห้งจริงไหมวันนี้นะคะเราไปลองฟังนะคะเรืออากาศหญิงนะคะแพทย์หญิงภัทรพร ภู่ทองนะคะแพทย์เฉพาะทางสาขาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาไปชมกันค่ะ
โดยทั่วไปนะคะยาคุมกำเนิดก็จะแบ่งเป็นยากิน ยาฉีดนะคะยาฝังแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นแบบสติกเกอร์แปะค่ะจะมีอยู่4ชนิดในลักษณะของยาแปะที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยกล่องหนึ่งมันจะมี3แผ่นก็จะเหมือนเรากินยา7วันนะคะแผ่นหนึ่งก็คือทดแทนการกินยากินแบบ7วันนะคะพอเราใช้ครบ3แผ่นนะคะเราหยุดยา7วันในช่วงที่เราหยุดยาก็จะมีประจำเดือนมาพอครบ7วันเราก็เริ่มแผงใหม่อันนี้มันจะเหมาะสำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของโรคตับไม่ว่าจะเป็นค่าเอนไซม์ตับขึ้นหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ขี้ลืมกินยาไม่ตรงเวลาขี้เกียจจำอันนี้มันก็จะสะดวกกว่าเพราะว่ามันใช้7วันแล้วก็เปลี่ยนทีนึงยาคุมกำเนิดเนี่ยเราต้องแบ่งออกเป็นคร่าวๆว่ามันจะมีฮอร์โมน2ตัวเป็นเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนอันนี้จะเป็นยาคุมกำเนิดที่กินแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะมีประจำเดือนตามปกตินะคะกับอีกอันนึงก็คือเรื่องของยาฝังกับยาฉีดนะคะแล้วก็เป็นยากินที่ใช้สำหรับคุณแม่หลังคลอดตัวนั้นจะเป็นเพียวโปรเจสเตอโรนซึ่ง อย่างที่บอกว่า 2 ตัวแรกที่เป็นเอสโตรเจนบวกโปรเจสเตอโรนเนี่ยคนไข้กินไปเนี่ยก็จะมีประจำเดือนได้ตามปกติ แต่ถ้าในกรณีที่เราใช้ตัวโปรเจสเตอโรนอย่างเดียวเนี่ยคนไข้อาจจะไม่มีประจำเดือนเลย หรืออาจจะมีเลือดออกกระปิดกระปอยได้ แต่ว่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียเนี่ยแตกต่างกัน เราก็จะต้องเลือกใช้ยาให้เป็นไปตามความเหมาะสมในคนไข้แต่ละคนค่ะ ยาคุมเนี่ยนะคะ มันสามารถกินได้ตอนไหนก็ได้ค่ะ เอาที่คนไข้สะดวกกิน มีปัญหาอย่างเดียวคือต้องกินให้ตรงเวลา บวกลบได้นิดหน่อยชั่วโมง 2 ชั่วโมง แต่ว่าไม่ใช่ว่ากินเช้ามั่งเย็นมั่งสายมั่ง พวกนี้มันจะทำให้ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดเนี่ยลดลง แล้วก็จะมีผลเสียเรื่องของเลือดออกกระปิดกระปอยตามมาตามรอบของลักษณะของยาคุมนะคะ จริงๆ การที่จะเป็น 21 หรือ 28 เนี่ยเราเลียนแบบธรรมชาติ จะเห็นว่าทางการแพทย์เราเนี่ยใช้ไซเคิลคือหมายความว่า 1 รอบเดือนนะคะ มันเท่ากับ 28 วัน เพราะฉะนั้นในยาคุมเราก็จะนับให้มันทั้งหมดเนี่ยเป็น 28 วัน อย่างเช่น 21 เม็ดคือกิน หยุด 7 วัน 21 บวก 7 ก็จะเป็น 28 แต่ในแบบ 28 เม็ดหรือว่าจะเป็น 24 บวก 4 ที่กินกันอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือรีมายว่าอย่าลืมกินยานะ วันนี้กินยาหรือยัง คนไข้จะได้ไม่ลืมกินยาเท่านั้นเอง มันจะเป็นการเลียนแบบไซเคิลของธรรมชาติก็คือดิว 28 วันนะคะ ยาคุมเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับชนิดของยาที่กิน โดยทั่วไป เราใช้ฮอร์โมนเนี่ยประมาณ 20-30 ไมโครกรัมใน อันนี้พูดถึงในปริมาณของเอสโตรเจนนะคะ พวกนี้ถือว่าเป็นฮอร์โมนต่ำ ถ้าเราลืมเม็ดเดียว การกินยาคุมทันทีที่นึกได้ว่าลืม แล้วก็วันนั้นก็กินตามปกติ เพราะฉะนั้นวันนั้นก็จะกินเป็น 2 เม็ดเนี่ยนะคะ ถือว่ายังได้ประสิทธิภาพของการคุมกำเนิดอยู่ แต่อาจจะด้อยลง เพราะฉะนั้นถ้าลืมกินยาแนะนำว่าควรจะใส่ถุงยางหรือว่าคุมกำเนิดวิธีอื่นเพิ่มเติมด้วยเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์แต่ถ้า 2 หรือ 3 วันขึ้นไปเนี่ยประสิทธิภาพของยาคุมมันจะลดลงมากๆเลย แล้วตัวคนไข้เองก็อาจจะมีเลือดออกผิดปกติได้ แนะนำให้หยุดยารอประจำเดือนมาแล้วเริ่มแผงใหม่ไปเลยดีกว่าค่ะ การทานยาคุมที่ถูกวิธีนะคะ เฉพาะแผงแรกนะคะ ให้เริ่มดีที่สุดคือเริ่มวันแรกที่ประจำเดือนมา แบบมาเยอะๆเหมือนเมนไม่ใช่มากระปิดกระปิดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ 21 เม็ดพอยาคุมหมดแผง 7 วัน ก็เริ่มยาแผงใหม่เลย โดยไม่ต้องสนใจว่าเมนเนี่ยจะหมดหรือยัง หรือว่าจะกระปิดกระปอยอะไรยังไง แต่ถ้าแบบ 28 เม็ดหมดแผงขึ้นแผงใหม่เลย ไม่ต้องสนใจว่าเมนจะเป็นแพทเทิร์นไหน ยาคุมกำเนิดเนี่ยนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นในกรณีของตัวเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนรวมกันเนี่ยกลไกการทำงานของยาคุมเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ต้องผ่านตับก่อน เพราะฉะนั้นในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องโรคตับนะคะ อาจจะต้อง ปรับหรือเปลี่ยนวิธี อาจจะต้องเป็นใช้ยาแปะ อันนั้นก็จะไม่มีผล แต่ว่าถ้าถามว่ากินนานๆไหมในคนไข้ที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องโรคมะเร็ง ไม่ได้เป็นมะเร็งของ ที่มันไวกับฮอร์โมนนะคะ สามารถใช้ยาคุมได้ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นการใช้ยาคุมแบบปลอดภัยก็คือ อันที่หนึ่งคุณต้องตรวจเลือดดูการทำงานของตับอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ตรวจเต้านม ตรวจภายใน ซึ่งก็เหมือน annual check up ทั่วๆไปของผู้หญิงทุกคนที่จะต้องตรวจอยู่ ไม่จริงค่ะ ปกติแล้วยาคุมกำเนิดเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีฤทธิ์ค่อนข้างสั้น การลืมกินยาคุมกำเนิดเนี่ยแล้วไปมีเพศสัมพันธ์ อย่างที่บอกว่าถ้าวันเดียว2วันอะไรพวกนี้มีโอกาสตั้งครรภ์ได้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่ายาคุมเนี่ยมันมีหลายหลากรูปแบบมากมาย การคุมกำเนิดก็มี นอกจากยาคุมก็ยังมีวิธีอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องอายนะคะ อยาก จะมาปรึกษาแพทย์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าคุณจะได้รับความรู้แล้วก็จะได้เลือกวิธีคุมกำเนิด ซึ่งเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกัน ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับคนไข้มากกว่า เพราะว่ายาคุมเนี่ยนอกจากสามารถจะคุมกำเนิดได้แล้ว ฤทธิ์ข้างเคียงของยาเนี่ยบางทีก็อาจจะทำให้คนไข้ดีขึ้น อย่างบางตัวก็ใช้รักษาสิวอะไรพวกนี้ค่ะ บางตัวก็ใช้รักษาเรื่องการปวดประจำเดือน หรือว่าอาจจะรักษาเรื่องช็อกโกแลตซีสต์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผลประโยชน์เพิ่มเติมจากการคุมกำเนิด ปรึกษาแพทย์เลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจ
เราฟังคุณหมอไปแล้วก่อนลากันไปในวันนี้คุณแม่มีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมไหม เรื่องการ คุมกำเนิดหรืออะไรใดๆก็ตาม
จริงๆนะคะการคุมกำเนิดเนี่ยถ้าให้ถูกต้องเหมือนกับเด็กยุคปัจจุบันนี้หรือยังไงเนี่ย ทางที่ดีที่สุดแล้วควรจะปรึกษาแพทย์ดีที่สุดค่ะ
จริง บอกเขาสิฟังแม่สิลูกบอกเขาแรงๆฟังแม่สิลูก
ฟังแม่สิลูกจากประสบการณ์จริงนะคะ
อันนี้นี่ขอแชร์ประสบการณ์ตรงนิดนึงนะคือบอกว่าน้องแบบน้องตุ๊ดน้องกะเลยหรือใครก็ตามที่กำลังจะปรับฮอร์โมนหรืออะไรอย่างเงี้ยควรที่จะ ปรึกษาแพทย์เช่นกัน อันนี้พูดเลยคืออย่าไปเชื่อเพื่อนอย่าไปแบบกินอะไรเองแล้วก็
กินแล้วนมโต อะไรสารพัด
คือตอนเด็กเนี่ยจำได้เลยว่ามีเพื่อนเนี่ยเขาใช้คำนี้เลยมาว่าเมายาคุม เพราะว่าเหมือนกินในปริมาณที่
มันมากเกิน
มากเกินไปแล้วที่สำคัญคือเพื่อนคือแพทย์ซึ่งมันผิดไง ไม่ว่าจะเพศไหน
อืม
หากจะกินอะไรที่มันจะไปเปลี่ยนแปลงร่างกายเราอะปรึกษาแพทย์ รู้เรื่องจบย้ำอีกรอบเผื่อคุณไม่ฟังไม่ว่าจะเพศไหน คุณจะกินอะไรเข้าไปเพื่อเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองเนี่ยปรึกษาแพทย์นะคะสำหรับวันนี้ลาแล้วนะคะเจอกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมว่า
สวัสดีค่ะ
คุณแม่รีบไปไหมเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะได้ค่ะอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็กดแชร์ด้วยสวัสดีลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะบายสวัสดีค่ะ คุณแม่หิวคุณแม่ดิฉันหิว
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต